หมุนเขาได้เหรอ
หมุนไปแล้วมันไม่ได้ด้างนะ
บ่
หาหน่อไม้น่ะบ่ได้ง่ายคือเขาเฮ็ดอยู่คลิปได้
เห็นบ่อ้าย หน่อไม้
กำลังแตกหน่อเลย หลายแฮง เขาบ่ได้เอาหน่อใหญ่เด้พี่น้อง เอาน้อย หน่อดินมันเด้นี่ หน่อเขาเอิ้นหน่อนาง
หน่อนาง หน่อนางดิน
หน่อนางดิน หวาน กินได้เบิดเปลือก
ได้อีหลี ข้อยได้ตัวนี้เลย <laughs> หาของข้อยตัวนี้
ของข้อยตัวนี้
ของอีก เป็นไดผลงานวัยรุ่น
งามนะ หน่อไม้ข้อยบ่ายนี่บ่
ผลงานวัย มือค่อยบัง
เออ เจ๊เป็ด เมื่อคืนคุณย่างเมื่อคืนนี้ มีก้อย มีก้อย มี มียังวะ
พอ
นี่บ่
นี่ตับ
บ่แซ่บจั่งใดเนาะ ใส่เกลือลงไป น้ำตาล ปลาร้า มีคนเฮ็ด
อาหารอีสาน บ้านนอกบ้านนา แซ่บ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ไปหามาเลย
ใส่ข้าวเบือได้
ข้าวเบือลงไป
ไปกินให้มันเน่าไปกิน อ่ะ เอาเลย
อร่อยมาก เอ้ย อย่างนั้นนะเด้อ
โอเค
หอมมาก
แซ่บ
นี่ก็ใส่แล้ว
บ่มีนะ
กินกระเทียมก่อนนี่
แกงบักสดๆ เลย โอ้ สุดยอด สุดยอด ร้อนนะ
อร่อยมากเลย
ร้อน ร้อน ไป ไป ไป
แกงหน่อไม้กลางงายพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ
ตำบักหุ่ง
น่ากินคือเดียว
ห้อย ห้อยนะ
แซ่บ แซ่บ กินพร้อม
อายละได้ อายละได้
ผู้สร้างภาพผู้แล้วเนาะ
อ้ำ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสั่ง
สดน้ำนี่ก่อนซะนะ
แซ่บ
แซ่บ